อนุบาลกิ่งตอนตอนที่ตุ้มตอนอยู่ในต้นอยู่ แล้วเรามาดูกันค่ะว่าทำแบบไหนนะ เพราะว่าแนนก็ได้ไอเดียมาจากเพื่อนๆที่กลุ่มคนรักฟิกเหมือนกันค่ะ ก่อนเข้าไปดูคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
ตอนนี้เราจะมาอนุบาลกิ่งมะเดื่อฝรั่งนะคะ ในตุ้มตอนแบบนี้เลยก็คือปกติอะเราจะตัดกิ่งตอนใช่ไหมคะ ตัดกิ่งตอนแล้วเราต้องริดใบออกเนาะริดใบออกเพื่อลดการคายน้ำแล้วเอาไปอนุบาลอีกทีหนึ่งแต่อันเนี้ยเราจะตัดเอาพลาสติกที่หุ้มตุ้มตอนออกเหลือแต่รากเนาะแล้วก็เอามาอนุบาลแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำตุ้มตอนอันนี้ให้ดู พอดีตุ้มตอนอันเนี้ยที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยรากเขาเดินดีกว่านี้นะ อันนี้รากเดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็อ่ะพอมีรากนิดหน่อย ถ้าเอาไว้นานกว่านี้ก็กลัวจะว่าจะไม่มีเวลาก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะทำเลยละกันนะคะ เราต้องค่อยๆปาดเอาถุงพลาสติกออกนะ แล้วก็เอา cable tie ที่เรารัดเอาไว้ค่อยๆเอาออก ถ้าเกิดแรงเกินไปเนี่ยเดี๋ยว ว้าว เราไม่มีขาตั้งกล้องนะ เราอาศัยพิงโทรศัพท์เอาไว้แบบนี้นะคะลุ้นไปด้วยกันช่วงนี้ขาตั้งกล้องเสีย ไม่ใช่เสียหรอกหัก ยังไม่ได้ซื้อใหม่นะคะ ช่วยกด Subscribe ให้หน่อยนะ จะได้มีเงินไปซื้อขาตั้งกล้องใหม่นะคะ <laughs> อึ๊บเนี่ยมันยากตรงนี้นี่แหละ cable tie มันเหนียว ว้าว ได้แล้วหนึ่ง โอเคนะเวลาเรามาตุ้มต่อมันก็สะดวกดีนะ ใช้ cable tie แต่ว่ามันก็จะเปลืองนิดนึงโอ้เดี๋ยวตรงต้นเบาเบามือมาก อ้าวได้แล้ว อันนี้จะรากน้อยรากน้อยหน่อย แต่ก็เดี๋ยวทำไปเลยเดี๋ยวจะให้ดูอันนี้ อันนี้ก็เป็นขวดน้ำเก่านะคะที่เราผ่า แล้วก็เจาะรูให้เขาใส่เข้าไปได้นะเอากิ่งสอดตรงนี้นะแล้วก็อย่าลืมทำรูระบายน้ำอื่นด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว ถ้าเกิดว่าเรารดน้ำหรือฝนตกอย่างเงี้ยเขาจะได้ระบายออกได้นะคะ นี่นะคะคลุมเข้าไปเลย โอเค แล้วก็ เอาเคเบิลไทรัดอีกรอบหนึ่ง โอเค นะประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเราเอา ดินใส่เข้าไปนะคะ ดินที่เราใช้ก็จะเป็นดินใบก้ามปูหมักเนาะ ดินใบก้ามปูหมักแกบหมัก แล้วก็ เป็นหน้าดินผสมเข้าไปนะคะ เราอนุบาลแบบนี้เลย เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลา เราจะได้ไม่ต้องไปตัด ยอดทิ้งไม่ต้องไปตัดใบออกเราจะได้ลงกระถางเลยนะคะ อันนี้แนนทำกิ่งตอนได้อาทิตย์เดียวเองนะรากเขาออกเร็วมาก ใครจะใช้เป็นขุยมะพร้าวช่วยล่อรากออกมาก็ได้นะคะ แต่อันนี้คือเรา ใช้ดินเลย ใช้ดินหมักเลยนะคะ แต่ที่เขาขายกันที่เขาใช้ขุยมะพร้าวเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาจะลด ค่าส่งเนาะให้ค่าส่งมันถูกๆอ่ะแต่ต้นไม้มันจะ โตด้วยสารเคมีก็คือ ต้อง ใช้ปุ๋ยเคมีช่วยนะคะในการเจริญเติบโตเนาะเพราะมันมีแค่กาบมะพร้าว อ่ะเสร็จแล้ว นี่นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราเอาน้ำมาลด แล้วก็หาถุงมาคลุม เอาไว้หรือว่าเอาฟอยล์มาคลุมเอาไว้ไม่ให้ น้ำเข้าไปนะถ้าเกิดน้ำเข้าไปเนี่ยก็เจาะตูดเอาไว้แล้วนะ เจาะตูดเอาไว้แล้วก็จะ นั่นได้แล้วก็กิ่งเขาอันนี้กิ่งมันอยู่ในกระถางเนาะ เราก็ค้ำตรงนี้เอาไว้ ช่วยกิ่งเขานิดนึง จะได้รับน้ำหนักจากดินที่เราอนุบาลได้นะคะ นี่เรารดน้ำแบบนี้เลย โตเร็วๆนะจ๊ะ เนี่ยอีกสัก2 อาทิตย์ก็เอาลงกระถางจริงได้ละ อันนี้เดี๋ยวเราจะทำการอบรากนะคะ เอาไว้อีกชั้นหนึ่งแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ปิดตรงนี้เอาไว้กันฝน แบบนี้เราก็จะประหยัดเวลาได้
ขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะที่เข้ามาชมคลิปของเรานะคะแนนก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ